5 ขั้นตอนการฝึกฝนเพื่อจะเป็น Concept Art รวบรวมมาจาก artist มืออาชีพ โจทย์มาจากดีไซน์เกมว่า เฮ้ย ตรงนี้เราอยากได้ตัวละครแท้งตัวหนึ่งนะ มาอย่างนี้เลย เราก็มีหน้าที่ไปออกแบบตัวละครแท้งตัวนี้มา เราต้องออกแบบอยู่ที่ประมาณ 30-40 แบบอาวุธที่เขาใช้โล่ที่เขาถือลักษณะท่าทางบุคลิก เราต้องคิดว่าตัวละครป้องกัน warlord ตัวเทพสงครามเลย rank S rank R อะไรคือเราออกแบบเยอะมากๆ เยอะจริงๆคือเราไม่รู้อาจจะได้แค่ไอตัวแท้งกิกี้ถือโล่โง่ๆก็ได้ คือเราก็ไม่รู้ไง แต่เราก็ต้องทำ
You look into my eyes and felt a feeling.
โย่สวัสดีครับ ขอพบกันอีกครั้งของผมกับจิน webtoon artist นะครับ 5 ข้อหลักๆเลยนะที่เราจะเป็นออกแบบ concept art ที่ดีได้นะ ข้อแรกทักษะการใช้อุปกรณ์การทำงานเป็น concept artist นะครับ ต้องเริ่มทำงานกับอุปกรณ์ปากกาแล้วก็จอแสดงผลเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่นักวาดนักออกแบบที่ทำงานกราฟิกต้องใช้งานสำหรับคนที่ยังไม่คล่องบอกข่าวดีให้ว่าเราจะเก่งมาจากไหนเนี่ยพอเราเริ่มใช้งานอุปกรณ์ดิจิตอลครั้งแรกวาดดีวาดห่วยมาจากไหนจะเทพมาจากไหนเนี่ยเราเริ่มต้นพร้อมกันหมด วันที่เราเริ่มใช้ iPad วันที่เราเริ่มใช้แท็บเล็ตมันต้องใช้การฝึกฝนพื้นฐานอย่างหนักมากในช่วงแรกนะคนที่ไม่ได้สร้างงานไม่ได้วาดเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจจริงๆเขาจะเข้าใจว่าก็วาดเหมือนกันมันก็ต้องเหมือนกันถูกวิธีคิดสไตล์แนวงานไอเดียการถ่ายทอดผลงานจะเหมือนกันเพราะมันมาจากคนคนเดียวกันแต่อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยไม่เหมือนกันอุปกรณ์แต่ละอย่างต้องมีการฝึกฝนมันจะคล้ายๆเหมือนคนที่เข้าใจว่าเฮ้ยดินสอกับปากกาเนี่ยก็เหมือนกันไม่ใช่หรอแต่คนที่วาดรูปก็จะรู้ว่าดินสอก็อย่างหนึ่งปากกาก็อย่างหนึ่งเส้นก็อย่างหนึ่งปากกาจุ่มหมึกคอแรกอะไรยิ่งต่างก็ไปอีกเลยอันที่จะวาดเส้นโค้งหรือว่าการวาดให้ใจในครั้งเดียวอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันจะง่ายขึ้นนะคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยวาดในคอมก็ง่ายดูได้ใช่ครับมันง่ายเครื่องเดียวจบมันสามารถย้อนหลังได้ใช่ไหมมันไม่ต้องเสียกระดาษไม่ต้องลบบ่อยต้องอะไรแต่การฝึกก็ยังคงต้องฝึกอยู่ดีต่อไปข้อ2นะครับคุณต้องเข้าใจการออกแบบจริงๆ Concept Art คนแรกๆของโลกเนี่ยลีโอนาร์โด ดาวินชีไม่ใช่แค่จิตรกรเขาออกแบบทุกอย่างออกแบบสะพานออกแบบอาวุธเครื่องบินเครื่องยิงหินป้อมอาคารหอคอยสถาปัตยกรรมต่างๆเรือรบแต่รถหุ้มเกราะเขายังจริงจังกับการศึกษา anatomy มากขนาดที่ว่าไปขุดศพมาผ่าเพื่อต้องมีความรู้แบบรอบด้านที่เราจะออกแบบข้อนี้คือเป็น key เลยที่ทำให้ concept art แตกต่างจากสาขาอาชีพที่เป็นสายวาดอื่นๆเป็นเหมือนเป็นนักประดิษฐ์ของโลกโลกนั้นต้องสร้างโลกขึ้นมาใหม่หนึ่งโลกคุณต้องคิดถึงทุกอย่างบนโลกโลกนั้นหากว่าเราออกแบบ character คุณต้องศึกษาตัวละครนั้นเหมือนตัวเราเป็นตัวละครตัวนั้นเลยว่าเขาใช้ชีวิตแบบไหนเขากินอยู่ยังไงเขานอนเขาหลับนอนยังไงเขาเดินทางแบบไหนเขาอยู่ในสภาพอากาศแบบไหนเขาอยู่ในเมืองแบบไหนเขามี culture วัฒนธรรมต่างๆในเมืองยังไงภัยคุกคามของเขาคืออะไรวิธีการต่อสู้ของเขาคือยังไงเขาอยู่ร่วมกับเผ่าพันธุ์อื่นๆได้ยังไงเขามีความขัดแย้งอะไรกันเขามีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรยังไงเส้นทางการค้าเส้นทางการติดต่อการไปสู้รบออกไปทำสงครามการแต่งงานต่างๆการเลือกคู่สิ่งที่เขาบูชา สิ่งที่เป็นเป้าหมาย สิ่งที่เขาทำในแต่ละวันเพื่อเอาชีวิตรอด เป็นชนเผ่าที่ต้องเดินทางเร่ร่อนเนี่ยเขาจะเดินทางไปที่ไหน เขาจะกินอยู่หลับนอนยังไง หาอาหารยังไง อุ่นร่างกายในเวลาที่นอนหลับได้ยังไง เขาผ่านสภาพแวดล้อมที่หนาวเหน็บหรือแห้งแล้งต่างๆได้ยังไง แล้วเขาเนี่ยใช้ชีวิตผ่านยุคต่างๆถ่ายทอดแนวคิดความคิดต่างๆ จากรุ่นสู่รุ่น จนมาเป็น character ตัวนั้นได้อย่างไร เราสร้างจักรวาลของเกมเกมนี้ขึ้นมา1เกมเลย เราก็ต้องรู้ตำนานประวัติศาสตร์ของจักรวาลนั้นนอกจากการเข้าใจบาทของ character ที่เราสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยมันยังต้องมีทักษะการวาด skill anatomy ที่แน่น Concept Art นะครับ ต้องวาดตัวละครได้ทุกมุม รวมถึง action รวมถึงท่าทางเฉพาะตัวของตัวละครเหล่านั้น เขาอาจจะเป็นนักรบที่มีความรวดเร็ว มันต้องรู้ว่าอาวุธอะไรที่เหมาะกับเขา อาวุธเหล่านั้นมีลวดลาย culture อะไรที่เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์เขา ทุกอย่างมันเป็น detail ที่เราต้องขุดลึกลงไป เราจะไม่สามารถเลี่ยงมุมต่างๆ ที่เราไม่ถนัดได้เลย เราทุกคนเนี่ยอาจจะมีมุมถนัดที่เราวาดบ่อยที่สุด แต่ว่าเราจะใช้มุมนั้นน่ะกับงาน Concept Art ไม่ได้ เพราะมันต้องเอาไปปั้นโมเดล เราต้องเข้าใจสรีระกล้ามเนื้อ แล้วก็กระดูก การขยับ การเคลื่อนไหว และการต่อสู้ต่างๆ ทุกอย่างต้องสัมพันธ์กันหมดเลย การวาด portrait แค่ครึ่งตัวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ ต้องเรียนรู้การที่จะวาดตัวละคร 360 องศา หน้าท่าทาง อายุตัวละคร ที่จะวาด anatomy ของตัวละครได้ทุกช่วงอายุและทุกเพศทุกวัย ยังไม่รวมไอ้พวกสัตว์ประหลาดนะไอ้ Lizard Man พวก Goblin Orc ต่างๆ ซึ่งมันมีอีกเยอะมากๆเลยมาถึงเสื้อผ้า หม้อตะหลิว กระทะ ช้อนส้อม จาน ชาม สถาปัตยกรรม โคมไฟ เทียนต่างๆ หน้าที่ของ Concept Art ที่ต้องรู้ลึกจริงๆว่าเขากำลังออกแบบอะไร เขากำลังสร้างโลกอะไรขึ้นมา เขากำลังสร้างชุมชนชุมชนหนึ่งขึ้นมา ซึ่งทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกัน แม้เราจะอยู่ในจักรวาลเดียวกัน แต่แต่ละเผ่าพันธุ์ก็มีstory เรื่องราวของแต่ละเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกัน เราจะรู้ว่าลวดลายของเผ่า Dwarf ที่อาศัยอยู่ในเหมืองในหุบเขาลึกเนี่ยลวดลายก็จะอีกแบบหนึ่ง ขณะที่ลวดลายที่เราออกแบบให้กับเผ่าเอลฟ์ซึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึก ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อาวุธที่เขาใช้ก็แตกต่างกัน อาหารที่เขาทานก็แตกต่างกัน การใช้ชีวิตแตกต่างกัน วิธีการต่อสู้แตกต่างกัน ศัตรูหรือภัยคุกคามที่เข้ามาหาเขาก็ต่างรูปแบบกัน เราต้องละเอียดแล้วก็ลึกเรื่องพวกนี้มากๆ ว่า detail ของ Concept Art มันจะทำให้เนื้อเรื่องมันแน่นขึ้น ด้วยการที่เรามี Concept Art ที่มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่อง ในวิหารลึกใต้ดินอันเก่าแก่ อาจจะมีรูปสลักต่างๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวตำนานที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็สอดคล้องส่งผลมาจนถึงปัจจุบันมีอะไรที่มันแตกต่างกัน มันจะต้องทำให้คนรู้สึกได้ว่าต่าง เพื่อให้เขาสงสัยและไปหาคำตอบ ซึ่งอาจจะเป็น story ถัดๆไปในเนื้อเรื่องของเกมลับที่เราจะทำได้ขนาดนี้เนาะผมอยากให้เราพกสมุดสเก็ตไว้สักเล่มหนึ่งแพดก็ได้แต่จริงๆแล้วสมุดสเก็ตอะใช้ง่ายกว่านะเราเจออะไรเนี่ยเราก็สเก็ตแล้วก็วาดมันไปเรื่อยๆเนี่ยแบบทุกอย่างคุณก็ต้องวาดวาดวาดแล้วก็วาดคุณจะต้องไม่จบใน draft แรก draft แรกจะไม่ใช่ draft ที่ดีที่สุดเสมอคุณต้องจำไว้แบบนี้ถึงแม้ตอนสุดท้ายเราอาจจะใช้ draft แรกก็เหอะแต่ในการวาดตัวละครหนึ่งตัวคุณจะต้องวาดแล้ววาดอีกแก้แล้วแก้อีกวาดแล้ววาดอีกน้อยอ่ะก็ประมาณ30ครั้ง เราถึงจะตกผลึกบางอย่างแล้วเราถึงจะเก็บรวบรวมทุกสเก็ตเพื่อให้มากลายเป็นตัว final ที่สำคัญเนี่ยคุณต้องเสพงานทุกประเภท dark fantasy gothic cyberpunk เอเชียต่างๆเนี่ยศึกษางานให้เยอะวาดงานให้เยอะเราจะดูงานแค่แนวเดียวหรือเราจะสเก็ตงานแค่แนวเดียวไม่ได้ concept art เนี่ยเราต้อง งานทุกแบบทุกแนวคุณรู้ต้องได้ลวดลายบางอย่างที่มีหรือ material บางชิ้นแสงเงาลักษณะสีบางอย่างที่ในโลกของ Elden Ring แต่จะไม่มีในงานสไตล์ Cyberpunk การทำงานเป็นทีมเราทุกคนมีสไตล์งานมีแนวงานที่ชัดเจนของตัวเองเมื่อเราเป็น artist เรามีสไตล์หลักของเราได้แต่ถ้ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนสมมติถ้าเกิดว่าบริษัทเกมที่คุณกำลังทำงานอยู่หรือบริษัทที่เขาจ้างคุณเนี่ยเขาเปลี่ยนแนวเกมกระทันหันเลยเราต้องรู้จักที่จะปรับได้รวมถึงเราต้องรู้สไตล์งานของ artist ท่านอื่นที่เราทำงานด้วยสไตล์งานหลักเป็นยังไงธีมหลักของเกมนี้เป็นยังไงคุณต้องปรับให้ได้รวมถึงฝึกฝนที่จะทำงานคู่กับนักปั้นโมเดล3มิติด้วยคลิกโดยการคุณอาจจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งซึ่งสนิทกับคุณมากๆซึ่งเขาปั้นโมเดล3มิติได้เราอาจจะลองคุยงานกับเขาอาจจะส่งงานให้เขาลองปั้นดูให้เขาลอง แกะตัวภาพคุณดูขึ้นมาเป็นโมเดลดูว่าเป็นยังไงเป็นการซ้อมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าเวลาคุณไปทำงานจริงเนี่ยออกแบบออกมาแล้วเนี่ยแล้วเขาเอาไปปั้นไม่ได้มันก็จะไม่ได้นะครับดังนั้นเราต้องซ้อมไว้ตั้งแต่แรกเลยการขยับต่างๆ action ตัวละครแต่ละตัวมีวิธีการต่อสู้วิธีการเข้าพุ่งเข้าโจมตีหรือวิธีการป้องกันที่แตกต่างกันนอกจากเราจะมี skill ในการวาดออกแบบแล้วเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานโปรแกรม3มิติด้วยอย่างน้อยๆอ่ะคุณต้องรู้ว่าการ render material ต่างๆแตกต่างไงต้องรู้ว่า material อันเนี้ยใช้กับส่วนไหนของตัวละครเราจริงฝึกง่ายนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีโปรแกรมฟรีเยอะอย่าง Blender เงี้ยก็ได้หรือหลายคนจะลองใช้เป็นมายาไปเลยแสงสีพาสเทลแบบนี้อาจจะใช้ได้กับงานแนว cyberpunk แต่ว่าจะไม่ได้เจอในงานโกธิกต้องรู้ว่าการจัดแสงเบื้องต้นเนี่ยเป็นแบบไหนเราจะได้ไกด์ให้กับ modeling กับคนที่ปั้นโมเดลให้เราได้มันจะได้ทำงานได้ไวขึ้นด้วยก็สุดท้ายแล้วสำคัญแล้วก็สำคัญที่สุดต้องเป็นคนที่มีไอเดียเยอะมากๆคุณต้องสามารถที่จะคิดวิเคราะห์สร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานได้แบบไร้ขีดจำกัดทะลุกรอบไปเลยทุกอย่างนะครับมันจะเกิดได้ยังไงเกิดจากการที่เราทำงานเยอะดูงานเยอะมากๆแล้วก็เสพผลงานแบบเยอะแล้วก็เสพผลงานทุกแนวนะให้เราออกแบบ character ตัวละครได้โดดเด่นแตกต่างแล้วทำให้เกมเหล่านั้นเป็นเอกลักษณ์เราต้องรู้เทรนด์ใหม่ๆด้วยเราต้องรู้ว่า เกมแนวไหนกำลังมา เกม art ของเกมแนวไหนกำลังเป็นขาขึ้นเป็นกระแสในช่วงนี้แบบช่วงนี้แบบ dark fantasy กำลังมาเลยคือแบบโอ้ยแบบแนวโกธิกนี่คือแบบว่าใครๆก็ชอบหยิบเอาสไตล์งานต่างๆ มาใช้กับงานตัวเอง ฝึกงานตัวเองให้เข้าได้กับทุกสไตล์ อาจจะเริ่มง่ายๆแบบนี้แหละละครหลักที่เราวาดอยู่เป็นประจำหรือการ์ตูนของเราเองเป็น character ที่เราคิดขึ้นมาเองเนี่ยอยู่ในโลก dark gothic แต่งตัวแบบไหนถืออาวุธแบบไหนกินอยู่ใช้ชีวิตหลับนอนอะไรยังไง เพื่อนแบบไหนจะสังคมยังไง หาเงินยังไงจะใช้ชีวิตยังไงในโลกโลกนั้น อยู่ใน world แบบ cyberpunk เงี้ยเขาจะอยู่ยังไง เสื้อผ้าเขาจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ก็จะกินอยู่หลับนอนมีเพื่อนแบบไหนอะไรยังไง จะเที่ยวเล่นสนุกแล้วก็ทำอะไรบ้าง ในโลก Elden Ring เงี้ย มันจะอยู่ยังไงเขาจะชีพอะไร เขาจะแต่งตัวแบบไหนมีอาวุธแบบไง ประมาณนี้ คลิปนี้นะครับก็แบบสาย art เต็มๆเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กันนะก็รวบรวมจากศิลปินหลายคนเลยเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในเส้นทางเดียวกันนะครับคอมเมนต์บอกไว้ได้ ผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับจินด้วยจิน Webtoon Artist บ๊ายบายสวัสดีครับ